สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับผม หลายท่านก็รอคอยเลขดับ ปู่อารมณ์ดีครับพี่น้องเนาะครับปู่จะมีเทิงเลขเด่นและก็เลขดับเด้อครับผม เมื่อวานเพิ่นให้วิ่งตัวเดียวคือหนึ่งครับพี่น้องเนาะอีกสูตรหนึ่งได้แปดครับผมแปดไม่มาแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งหนึ่งมาครับพี่น้องถือว่าสุดยอดเลข วิ่งตัวเดียวปูครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับพี่น้องคลิปนี้ครับผม เลขดับปู่อารมณ์ดี ดับศูนย์ทุกหลักแล้วก็ดับศูนย์ทั้งบนทั้งล่างครับผมว่างั้น ครับ เอาอยู่ครับพี่น้องเนาะ สุดยอดเลขปู่ด้วยครับผมนี่ ครับ เลขดับปู่อารมณ์ดี เอาคลิปนี้ครับผมตามเลขดับปู่ก่อนครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ก็มาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่อารมณ์ดีเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขดับปู่อารมณ์ดีกันเลยครับ ปู่ครับ
ฮัลโหล
เก่ามาเชียร์กล่าวนมัสการครับ
เจริญ
<laughs> ครับปู่ วันนี้วันพระใหญ่หอมนะปู่เนาะครับ
แม่นอัน
ครับ
กินข้าวสากมันก็แล้ว
โอ้ย วางสนบันครับ ข้าวสากโอ้ข้าวสากยายเต็มเลยครับปู่อยู่วัด
อืม
ครับ เอาปู่ กับเช่นเคยครับผมคลิปนี้
อืม
ก็มาเชียร์มา นำเสนอหรือว่ามาตามเลขดับปูได้ครับผม ครับ
งวดนี้มันก็มาแปลกๆอีกไหม
มาแปลกๆมาให้คิดยากเห็นบ่ปู
แม่น
<laughs> แต่ว่าถ้าถ้าปูเด่น ต้องเลือกเด่นนะครับผมถ้าถ้าเป็นดับชนเด่น เหมือนงวด
อืม
เหมือนงวดที่ก้อนหน้านี้เนาะปูเนาะที่ว่า ปูให้หกกับศูนย์นี่แหละครับผม เป็นเด่น
เออนั่นนะมัน
ครับ <laughs> เที่ยวนั้นครับ แต่ว่าเลขเด่นขอเป็นคลิปหน้านะปูครับ
เออได้ได้ได้
เลขดับปู่อารมณ์ดีครับผม หน่วยว่างหัน ศูนย์ทุกหลักครับผม แต่ก็ดับทุก ทุกศูนย์เลย
อันวันนี้มันพันได้สองตัวทนทนนะ
สองตัวทนทน
เออทั้งทั้งทั้งบนทั้งล่าง
ชนกันอีกบ่ปู
มันบ่ซ้นนะล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันสูตรมันซ้นกันอยู่ทั้งสูตรนั่น แต่ว่าล่างมันอยู่คนละตัว
อืม ครับผม
ข้างบนเออดับบนหนึ่ง
ดับบน
ทุกหลักเออทั้งสองสูตร
สูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง
อืม
สูตรที่สอง
สูตรที่สองก็เป็นหนึ่ง
ก็ดับหนึ่งครับผม
เออ
<laughs> เอา ว่าหันดับศูนย์ทั้งสอง
เพราะว่างวดเอองวดก่อนก็ดับศูนย์งวดนี้มันก็
ครับ
สูตรที่สองมันก็ดับศูนย์อีกบัดนี้มันได้หนึ่งคือกัน
โอ้ ดับหนึ่ง นี่นะครับ สำหรับเลขล่างละปูบัดนี้
เลขล่าง มันดับ ตัวเดียวกันอีกคือเก่าไหม เก้า สูตรที่หนึ่ง
สุดที่หนึ่งเลขเก้า
แม่นสูตรที่สองได้เข้า
ดูที่สองก็ดับเก้าอีกครับผม
<laughs>
<laughs> ครับ เอา
แต่ว่ามันมาแปลกๆว่ะ
ครับ แต่ว่าปู ปูเห็นว่า เกินไว้ขาวๆคือว่าเหมือนกับจะเป็นส่วนเหล็กเด่นพร้อมบ่ครับ
แม่นเพราะว่ามันมันไปส้นนั่นเลขเกิดว่ามันไปส้นนั่น
โอ้
เลขกันปูนศรีสะเกษนะ
อ๋อครับครับ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เด่นชนดับ ดับชนเด่นครับ สำหรับเลข ดับครับพี่น้องงวดนี้ก็ถือว่า ทั้งสองสูตร ซอยกันดับตัวเดียวกันเด้อครับผมสิเบิ่งมาจะเป็นยังไงครับพี่น้องเนาะ ว่าหันกะซอยกันดับทั้ง ทั้งสี่สูตรเลยครับผมทั้งบนทั้งล่างซอยกันดับศูนย์ งวดนี้ที่แยกอยู่ครับผม บนซอยกันดับหนึ่งครับ ล่างซอยกันดับเก้าครับพี่น้อง ครับ เอาถ้ามักก็เอาเด้อครับผมครับ ชอบก็จัดแต่ว่าปูนี่เอาไว้ถ้าตัดเลขนำครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะตัดเลขเอา นี่นะครับ อัน มื้อเช้านี่เป็นยังไงล่ะปู คนไปวัดหลายบ่ญาติโยม
อันหลายอยู่ตัวละบ่บ่มีหม่องย่างนะ
โอ้ <laughs> เนาะ พูดถึงกับ สุดยอดเลยครับผม
อืม
ชาวบ้าน ญาติทุกคนเพิ่นก็ พากันไปวัด
แม่
นี่ก็มาวัดคือกันล่ะปู่
นแม่นไปก็เอิ้นลูกเออเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเนาะ
แม่น เอิ้นลูกเอิ้นหลานเอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ปู่แม่
อืม
ตาครับผม ประเภทนี้ ครับ บุญข้าวสาก
แต่เออก็ยังยังอีกศาสตร์จีนนี่อันนึง
ศาสตร์จีน <laughs> คือสิบ่ได้ศาสตร์จีนน้ำหมู่ดอกครับปู่ อีสาน
<laughs>
ครับ เอามื้อใดบ่รู้ผมปู่มื้อเดียวกันบ่เนาะ
บ่เนี่ยล่ะมัน
มันสิเลาะ
เลยไปอีก
เลาะๆกันนี่บ่ ครับ
เพราะว่าศาสตร์ไทยแล้วแล้วก็แม่นศาสตร์จีน
ครับผม เอาครับพี่น้อง เลขดับปู่อารมณ์ดีครับผมหลายท่านก็สอบถามมาครับผมคอมเมนต์มา มาแล้วครับผม
เอออยู่อยู่ดอกปานนี้
อยู่อยู่เนาะปู่เนาะ ครับ
แหมอยู่อยู่
สบายใจได้ครับผม
อ่า
ครับ เอาก็มาเชียร์กะ จังค่อยมาตามเลขเด่นปู่อีกครั้งหนึ่งครับผมให้ปู่เฮ็ดคักๆก่อนครับ ก็มาเชียร์กะสิรบกวนปู่สำนีเด้อครับปู่
อ่าเจริญเจริญอายุยืนเป็นสุขมั่งมีสีสุข
กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขดับปู่อารมณ์ดีครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ สิบหกกันยายนหกสิบแปดครับ ดับบน สูตรที่หนึ่งครับผมว่าหันดับศูนย์ งวดนี้ดับหนึ่งเด้อครับพี่น้องอันนี้บนครับ สูตรที่สองครับว่าหันดับศูนย์ งวดนี้ดับหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับเท่ากับว่า เลขบนปูดับหนึ่งทั้งสองสูตรเด้อครับผม ดับหนึ่งทั้งสองสูตรครับ ส่วน เลขล่างครับพี่น้องเนาะ ดับล่าง สูตรที่หนึ่งว่าหันเป็นดับศูนย์ ดับเก้าครับผมดับเก้า สูตรที่สองก็ ดับเก้าเหมือนกันครับพี่น้องครับ ดับเก้าทั้งสองสูตรครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นแนวทางเลขเกิดหรือว่าแนวทางเลขดับกับ ปู่อารมณ์ดีครับ ท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่ สิบหกกันยายนหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ถ่ายคลิปชมบรรยากาศ แม่น้ำโขงได้ครับผม อยู่หน้าวัดอาห้งครับพี่น้องเนาะ เพิ่น อ่า เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงครับผมครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำวนนะครับผมครับจะบ่งบอกถึงว่า ลึกครับพี่น้องเนาะ นี่ครับน้ำวน